The Truth เจาะลึกจริง
แอบไปเงียบๆเลยล่ะค่ะสำหรับปิยบุตร confirm มาแล้วค่ะว่าอยู่ฝรั่งเศสจริง สืบเนื่องจากกรณีที่ทางด้านของดรสุพนัสอภิญญาหรือว่าดรนิวนะคะ ที่ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวในเรื่องปิยบุตรบินไปฝรั่งเศสแล้ว ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนค่ะ ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นความจริง เพราะว่าปิยบุตรนั้นก็ไม่โผล่ไปงานต่างๆค่ะทำแต่เพียงแค่โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวในการเคลื่อนไหวเท่านั้น และล่าสุดค่ะทางด้านของนายปิยบุตรแสงกนกกุล ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะว่า ในขณะนี้ได้เดินทางมาอยู่ที่ฝรั่งเศสจริง โดยอ้างว่ามาเยี่ยมภรรยา อีกทั้งนะคะระหว่างอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็จะทำการเขียนงานและจัดรายการ โดยมีรายละเอียดในโพสต์ค่ะว่า การกลับมาปารีสในรอบ สิบแปด เดือน ผมเดินทางกลับมาปารีสในรอบ สิบแปด เดือนครั้งสุดท้ายที่ได้มา คือช่วงสิ้นปี สองพันสิบเก้า เข้าปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่พรรคอนาคตใหม่จะถูกยุบ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และภารกิจเมือง ทำให้ผมไม่มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศได้บ่อยครั้ง เมื่อเทียบกับแต่ก่อน แม้ภรรยาของผมได้รับทุนโพสต์ด็อกที่สิงคโปร์ ไม่ไกลจากไทยมาก แต่เราก็ไม่สามารถเจอกันได้บ่อยดังที่วางแผนไว้ เพราะอุปสรรคการเดินทางในช่วงโควิด สิบเก้า จนกระทั่งภรรยาผมผ่านการสอบคัดเลือก ได้เป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยปารีสไอ เธอจึงได้เดินทางกลับในปารีส ในขณะที่รัฐบาลฝรั่งเศสได้เปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์การเข้าประเทศฝรั่งเศส โดยแบ่งเป็นโซน ก็ทำให้ผมสามารถเดินทางมาปารีสได้ง่ายขึ้น ผมจึงวางแผนเดินทางมาปารีสใช้โอกาสนี้ในการเจอภรรยา หลังจากที่ไม่มีโอกาสได้เจอกัน หลังจากเธอต้องเดินทางไปหลายเมืองหลายประเทศ นับตั้งแต่จบปริญญาเอกตั้งแต่เกิททิงเกน ฮาร์วาร์ด สิงคโปร์ เงื่อนไขการเดินทาง การเดินทางเข้าสู่ดินแดนประเทศฝรั่งเศสสำหรับคนต่างชาติที่เดินทางมาจากต่างประเทศต่างๆ แบ่งเป็น สาม โซนได้แก่ สีเขียว สีส้ม สีแดง ซึ่งประเทศไทยจัดอยู่ในโซนสีส้ม หากใครฉีดวัคซีนไฟเซอร์ โมเดอร์นา จอห์นสัน แอสตราครบโดส ก็สามารถเข้าประเทศฝรั่งเศสได้ โดยต้องแสดงผลการตรวจโควิดเป็นลบแบบ พี ซี อาร์ อย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง แบบ test แอนติเจน อย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง หากใครยังไม่ฉีดวัคซีน หรือยังฉีดไม่ครบโดส ก็สามารถเข้าประเทศฝรั่งเศสได้ภายใต้เงื่อนไขดังนี้ ข้อ หนึ่ง แสดงผลการตรวจโควิดเป็นลบแบบ พี ซี อาร์ อย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนขึ้นเครื่องแบบ test แอนติเจน อย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง สอง ต้องมีเหตุผลสำคัญในการเดินทางเข้าประเทศฝรั่งเศส ตามที่กำหนดไว้ในระเบียบ เช่น มีคู่สมรส คู่ชีวิต เป็นคนฝรั่งเศส ทำงานการศึกษาเป็นต้น ข้อ สาม เมื่อมาถึงหากมีการตรวจโควิด ต้องยินยอมให้ตรวจ ข้อ สี่ ต้องยอมแยกตัวจากผู้อื่นเป็นเวลา เจ็ด วันนับแต่มาถึง ขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศในรอบ สิบแปด เดือน ผมเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิเย็นวันที่ สี่ กรกฎาคม แทบไม่มีคนเลย บรรยากาศสนามบินเงียบสงัด ร้านค้าในสนามบินจำนวนมากถูกปิด นี่คือบรรยากาศสนามบินที่เราแทบไม่เคยพบเห็น สายการบินที่มีเส้นทางตรงกรุงเทพปารีสเริ่มกลับมาแล้ว เริ่มจากแอร์ฟรานซ์ที่สัปดาห์หนึ่งจะมีหนึ่งรอบ โดยเป็นเครื่องที่ออกจากโฮจิมินห์และมารับผู้โดยสารที่กรุงเทพ ทราบมาว่าจะเพิ่มเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพอีกในเร็วๆนี้ ส่วนการบินไทยล่าสุดผมเห็นประกาศว่าจะกลับมามีเที่ยวบินตรงเช่นกัน รอบเที่ยวบินที่ผมเดินทางนั้นผู้โดยสารเต็มลำ เพราะมาจากโฮจิมินห์ ส่วนผู้โดยสารที่ขึ้นมาจากกรุงเทพ เท่าที่ผมเห็นด้วยสายตาไม่น่าจะมีคนไทย รวมแล้วผู้โดยสารเกือบทั้งหมดเป็นคนฝรั่งเศสที่เดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวในช่วงหยุดฤดูร้อน ปารีสกำลังกลับมา ผมเดินทางมาถึง ซี ดี จี ตีสามครึ่งของวันที่ห้า ที่นี่ก็เงียบเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังมีเที่ยวบินลงสม่ำเสมอ ผู้คนก็มีพอสมควร เพราะช่วงนี้มีคนใช้บริการเดินทางกลับฝรั่งเศสมาหาครอบครัวกันมาก ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองในส่วนของคนต่างชาติ แบ่งเป็นสองแถว แถวฉีดวัคซีนแล้วกับแถวที่ยังไม่ได้ฉีด เจ้าหน้าที่ดูพาสปอร์ตวีซ่า ดูผลจากการตรวจโควิด ดูเอกสารสมรสและครอบครัวของผมเรียบร้อย ก็ผ่านมาได้ ที่นี่ยกเลิกการบังคับใส่หน้ากากในที่สาธารณะแล้ว แต่ยังคงบังคับให้ใส่ในบางสถานที่ เช่น สนามบิน ขนส่งมวลชน ร้านอาหาร บาร์ ร้านค้า ปารีสฤดูร้อนอากาศดี แสงอาทิตย์ยาวนาน พระอาทิตย์ตก สามถึงสี่ ทุ่ม แต่บรรยากาศปารีสปีนี้ไม่คึกคักเหมือนฤดูร้อนในปีก่อนๆ ส่วนหนึ่ง นักท่องเที่ยวหายไปมาก เพราะเดินทางยากลำบาก อีกส่วนหนึ่ง คนที่อยู่ปารีสเริ่มออกเดินทางไปเที่ยวที่อื่นในช่วงหยุดฤดูร้อน ถึงกระนั้นเสน่ห์ของปารีสที่ผมชอบยังคงอยู่นั่นก็คือ การดื่มกินพูดคุยกันที่โต๊ะเก้าอี้บริเวณ terrace ของร้านอาหารและบาร์ ตกเย็นไปจนถึงมืดค่ำ คนก็ออกจากบ้านมาพักผ่อนสังสรรค์กัน หลังจากอัดอั้นมาตรการล็อกดาวน์มาหลายเดือน เดือนกรกฎาคม สิงหาคม เป็นช่วงเวลาที่มีค่าและเฝ้ารอคอยของคนฝรั่งเศสมาก หากสองเดือนนี้ต้องถูกมาตรการเคอร์ฟิวล็อกดาวน์คงตายแน่ๆ เขาจึงพยายามควบคุมอัตราการแพร่ระบาดให้ได้ เร่งฉีดวัคซีนให้มากที่สุด เพื่อที่จะผ่อนปรนมาตรการในช่วงหน้าร้อน และเป็นไปได้ว่าเมื่อเข้าสู่ไตรมาสสุดท้าย หากมีผู้ติดเชื้อเพิ่มก็จะกลับมาเข้มงวดอีก เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีฝรั่งเศสแถลงข่าวว่าอัตราผู้ติดเชื้อเริ่มกลับมา และผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเพิ่มมากขึ้น จึงจำเป็นต้องออกมาตรการเพิ่มขึ้นในเร็วๆนี้ได้แก่ บังคับให้บุคลากรทางสาธารณสุขฉีดวัคซีน สำหรับคนทั่วไปยังไม่บังคับตอนนี้ แต่ขอให้ร่วมมือไปฉีดกันให้ครบทุกคน พร้อมยืนยันว่าวัคซีนสามยี่ห้อที่ฉีดกันที่ฝรั่งเศสนั้น ป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ เตรียมบังคับให้แสดงเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนครบโดส หรือแสดงผลตรวจเป็นลบ ก่อนเข้าร้านอาหาร บาร์ รถไฟ รถบัส คอนเสิร์ต กีฬา กิจกรรมที่มีคนเกิน ห้าสิบ คน เตรียมยกเลิกการตรวจ พี ซี อาร์ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อบีบให้คนไปฉีดวัคซีนแทน แทนที่จะใช้การตรวจ พี ซี อาร์ ซ้ำๆว่าตนไม่เป็น ขั้นตอนการเข้าฉีดวัคซีนที่นี่ทำได้ง่ายมาก เริ่มต้นจากการลงทะเบียนนัดหมายที่เว็บไซต์ ด็อกเตอร์ ริป โดยเข้าไปเลือกวันเวลาและศูนย์ฉีดวัคซีนได้ ทั้งเข็มแรกและเข็มที่สอง นอกจากนั้นเรายังสามารถเลือกได้ด้วยว่าต้องการฉีดวัคซีนตัวไหน ผมเลือกฉีดไฟเซอร์เข็มแรกวันที่ สิบสอง กรกฎาคม และเข็มที่สอง วันที่ สาม สิงหาคม ต้องห่างกันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ส่วนภรรยาผมก็ฉีดไฟเซอร์เข็มที่สอง เพราะเธอฉีดเข็มแรกมาแล้วจากสิงคโปร์ เมื่อลงทะเบียนนัดหมายแล้ว ระบบก็จะส่งเมลยืนยัน และแจ้งเตือนผ่านทางเมลและโทรศัพท์ว่าต้องไปฉีดวันใดเวลาใดที่ไหน ในกรณีที่ต้องการยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงนัดหมายก็ทำได้ทันทีเช่น ผมต้องไปฉีดวัคซีนที่เขตที่ สิบเอ็ด ไม่ไกลจากสุสานเพลาเซเซ่ เดินเท้าจากบ้าน สองจุดหก กิโลเมตร ประมาณ ยี่สิบ นาที เอกสารที่ต้องนำไปก็คือบัตรประจำตัว กรณีของผมก็คือพาสปอร์ต และบัตรประกันสุขภาพประกันสังคม แต่ผมไม่ได้เรียนไม่ได้ทำงานไม่ได้อาศัยที่นี่จึงไม่มีเราไปถึงศูนย์ฉีดวัคซีนทุกอย่างง่ายสะดวกรวดเร็วเป็นระบบมาก เริ่มจากด่านที่หนึ่งหน้าประตูเข้า เราก็แจ้งชื่อและเวลานัด จากนั้นก็เข้าไปข้างในได้ ไปถึงก็มีจุดแรกตรวจเอกสาร เจ้าหน้าที่ดูดูกรอกเข้าระบบ ของผมมีแค่พาสปอร์ตอันเดียวก็ไม่มีปัญหา ผ่านฉลุยสมุดครอบครัวทะเบียนสมรสที่ผมเตรียมไป ก็ไม่ต้องใช้แต่อย่างใด หลังจากนั้นเราก็จะพบกับแพทย์ ถามข้อมูลต่างๆก่อนฉีดวัคซีนให้ครบถ้วนว่าสภาพร่างกายเราสามารถรับวัคซีนได้ แล้วก็เข้าไปในโซนฉีดวัคซีน เขาแบ่ง partition ฉีดวัคซีนไว้หลายๆจุด ผมคะเนด้วยสายตาประมาณ สิบ จุด แต่ละจุดก็แปะว่าจุดนี้ฉีดวัคซีนตัวไหน เจ้าหน้าที่เรียกชื่อผมก็เข้าไปฉีด จากนั้นก็ไปจุดรับเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน ฉีดตัวไหน วันใด และมีเอกสารของทางสหภาพยุโรปรับรองว่าฉีดวัคซีน เสร็จแล้วก็นั่งรอดูอาการอีก สิบห้า นาที เป็นอันเสร็จสิ้นกลับบ้านได้ ผมใช้เวลาตั้งแต่ประตูทางเข้ามาฉีดวัคซีน มารอรับเอกสารรับรองรวมทั้งหมด สิบ นาที บวกรอดูอาการอีก สิบห้า นาที รวมแล้ว ยี่สิบห้า นาที บวกเดินเท้าไปกลับอีก สี่สิบ นาที ทั้งหมดตั้งแต่ออกจากบ้านรวม หกสิบห้า นาที ผมมาปารีสครั้งนี้จะอยู่ที่ปารีส สอง เดือน ส่วนหนึ่งก็คือการใช้โอกาสนี้ในการอยู่กับภรรยาและครอบครัว นับตั้งแต่ผมเข้ามาแวดวงการเมือง ก็ไม่มีโอกาสเดินทางไปเจอภรรยาได้บ่อยครั้ง เมื่อมีโอกาสเจอกันแต่ละครั้งก็เวลาสั้นๆเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามระหว่างที่ผมอยู่ที่นี่ก็จะเขียนงานจัดรายการ เผยแพร่ความรู้ทำงานความคิดต่อไป คนที่ไม่ชอบผมจ้องทำลายผมด้วยข้อมูลเท็จ ก็ไม่ต้องปฏิบัติการทาง ไอ โอ ให้เสียเวลา ไม่ต้องไปปล่อยข่าวมั่ว อย่างไรเสียเดือนกันยายน ผมกลับประเทศไทยแน่นอน
มาเปิดประเด็นค่ะทางด้านของดอกเตอร์นิวนะคะก็เผยชัดเจนค่ะว่าเพื่อนสนิทของปิยบุตรปล่อยข่าวออกนอกประเทศชวนจับตาไม่กล้ากลับไทยรอดูสถานการณ์นอกประเทศค่ะ สืบเนื่องจากที่เมื่อวานนี้นะคะวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านของดร.สุพนัสอภิญญาหรือว่าดร.นิวนักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัย Mass Center และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ค่ะในหัวข้อเรื่องปิยบุตรบินไปฝรั่งเศสแล้วซึ่งอ้างมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนั่นก็คือเพื่อนของปิยบุตรต่อมาค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านของนายปิยบุตรเองก็ได้ออกมายืนยันผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเป็นครั้งแรกหลังจากที่เจ้าตัวค่ะมีการแอบย่องไปประเทศฝรั่งเศสแบบเงียบๆว่าขณะนี้อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสจริงโดยอ้างว่ามาเยี่ยมภรรยาแต่แอบเหน็บแนมรัฐบาลเรื่องของวัคซีนล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านของดร.นิวค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความอีกครั้งถึงการเปิดประเด็นค่ะเรื่องที่ทางด้านของนายปิยบุตรออกไปต่างประเทศซึ่งก็เป็นเรื่องที่ฟังมาจากเพื่อนสนิทของปิยบุตรเองพร้อมกับสงสัยว่าจะกลับมาในเดือนกันยายนจริงหรือไม่ซึ่งก็มีการระบุรายละเอียดโพสต์เอาไว้ว่าอันที่จริงเพื่อนของปิยบุตรก็บอกผมแล้วว่าปิยบุตรออกไปตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมแบบเงียบๆแล้วก็มีกำหนดการคร่าวๆว่าน่าจะกลับช่วงเดือนกันยายนจริงแต่ผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลจากเพื่อนปิยบุตรคนนี้เชื่อถือได้แค่ไหนผมเลยตั้งข้อสังเกตเน้นตรงที่ตอนนี้ปิยบุตรไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วหรือไม่และตั้งคำถามดังๆว่าปิยบุตรบินไปฝรั่งเศสหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ปิยบุตรก็ออกมายอมรับด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วใช่ปิยบุตรมีกำหนดการที่จะกลับเดือนกันยายนก็จริงแต่ถ้าหากเกิดม็อบและความรุนแรงตลอดจนสถานการณ์บานปลายตามที่คนชั่วๆกลุ่มหนึ่งจงใจวางแผนให้เกิดขึ้นนักปฏิวัติใต้กระโปรงเด็กอย่างปิยบุตรจะกล้ากลับมาจริงๆหรือสวะบางตัวหลังจากหัวร้อนจนดิ้นพลาดแล้วก็ยังเพิ่งเสนออนาธิปไตยไปสู่การปฏิวัติแนวแนวทางรุนแรงอยู่เลยน่าสงสารประเทศชาติและประชาชนคนไทยทุกวันนี้ต้องเผชิญหน้ากับการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ของโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่อันตรายยิ่งกว่าเดิมแถมต้องแบกรับภาระทางเศรษฐกิจแบบเลือดตาแทบกระเด็นกันทั่วหน้าแต่ยังกลับมีกลุ่มคนหนึ่งคอยฉกฉวยโอกาสยุยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยกหวังหลอกใช้มวลชนเป็นเครื่องมือในการล้มล้างสถาบันผ่านกระบวนการปั่นกระแสบิดเบือนในโซเชียลมีเดียแบบเลวสิ้นดี
มาเปิดประเด็นกันค่ะคุณผู้ชม ดร.อานนท์เผย ไอ้ตีสั่งเสียฝากลูกเมียไว้กับญาติที่เชียงใหม่แล้ว เตรียมหนีซบสหรัฐค่ะ จากที่วันนี้ค่ะ ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook ถึงบุคคลหนึ่ง ขณะที่บุคคลหนึ่งนั้นได้เดินทางออกไปนอกประเทศแล้ว ทั้งนี้ค่ะ ดร.อานนท์ก็ได้เปิดเผยข้อมูลผ่านทาง Facebook ว่า จะมีคนโดนคดีเตรียมหนีไปสหรัฐอเมริกาว่า เตรียมหนีคดีฝากลูกกับเมียไว้กับญาติเมียที่เชียงใหม่ ไอ้ตีคนหนึ่งไปเชียงใหม่บ่อยๆ เพราะได้เมียเป็นคนเชียงใหม่ ไอ้ตีคนนี้มันมีเป้าหมายในชีวิตสูงสุดอย่างเดียว ก็คือล้มเจ้าให้ได้ ต้องการเปลี่ยนไปเป็นสาธารณรัฐ ไอ้ตีคนนี้ได้เมียสวยและฉลาด แต่ญาติทางเมียกลับเป็นคนรักเจ้ากันแทบทั้งหมด ไอ้ตีค่อนข้างจะเป็นแกะดำในสายตาครอบครัวและญาติทางเมีย ไอ้ตีมีคดีเป็นหางว่าว พี่น้องกระทั่งแม่ไอ้ตีก็มีคดีโกงที่ดิน บุกรุกป่าไม้กันเยอะแยะเต็มไปหมด คดีที่ศาลหนึ่งตัดสินว่าผิดแล้ว กำลังจะไปตัดสินอีกศาลหนึ่งของไอ้ตีก็มีอยู่ คงจะต้องรอดูกันต่อไป หลายเดือนก่อนพ่อตาไอ้ตีเสียชีวิต ไอ้ตีได้ใจญาติพี่น้องเมียมาก ฉวยโอกาสไปแบกโลงพ่อตาขึ้นบนบ่า เวียนรอบเมรุก่อนเผา ในระหว่างงานศพ ไอ้ตีคงคิดว่าฝากลูกเมียกับญาติทางเมียได้ เลยมีการสั่งเสียและฝากลูกเมียไว้ เพราะตัวเองอาจจะต้องหนีคดีไปสหรัฐอเมริกา เพราะมีสายสัมพันธ์อันดีกับสหรัฐอเมริกา และมีธุรกิจที่โน่นด้วย การขอเข้าไปอยู่อเมริกาทำได้ง่ายดาย ญาติพี่น้องทางเมียของไอตีก็รับปากจะดูแลลูกเมียไอตีให้เป็นอย่างดี เพราะนึกสงสารและนึกเอ็นดูที่ไอตีทำตัวน่ารัก ตัวไอตีเองมันคงจะรู้ตัวอะไรบางอย่าง มันถึงได้สั่งเสียเตรียมหนีคดีอย่างนี้ รอดูต่อไป ไอตีจะหนีคดีเมื่อไหร่หนอ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ก็ได้มีความเคลื่อนไหวที่เป็นประเด็นทางการเมือง ให้ถูกพูดถึงตลอด สองสาม วันที่ผ่านมา เมื่อนายปิยบุตรแสงกนกกุล แกนนำคณะก้าวหน้า ซึ่งมีความสนิทสนมกับตัวประธานคณะก้าวหน้า นั่นก็คือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุช่วงหนึ่งว่า ในขณะนี้ได้เดินทางมาอยู่ที่ฝรั่งเศสจริง เป็นการกลับมาปารีสในรอบ สิบแปด เดือน ครั้งสุดท้ายที่ได้มาก็คือช่วงสิ้นปี สองพันสิบเก้า เข้าปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่พรรคอนาคตใหม่จะถูกยุบ นอกจากนี้ค่ะนายปิยบุตรก็ยังได้ทวิตข้อความพร้อมรูปบนทวิตเตอร์ถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่า เรื่องราวการกลับมาปารีสในรอบ สิบแปด เดือน การเดินทางครั้งนี้ผมมาเยี่ยมภรรยาครอบครัว แต่ยังจะเขียนงานเผยแพร่ความรู้ทำงานความคิดต่อไป ส่วน ไอ โอ ไม่ต้องปล่อยข่าวมั่วช่วงกันยายนผมกลับประเทศไทยแน่นอน ขณะที่ดร.สุพนัสอภิญญาหรือว่าดร.นิวค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ในหัวข้อเรื่องปิยบุตรบินไปฝรั่งเศสแล้ว ซึ่งอ้างมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนั่นก็คือเพื่อนของปิยบุตรเองค่ะ โดยวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของดร.นิวก็ได้โพสต์ข้อความอีกครั้ง ถึงการเปิดประเด็นเรื่องที่ปิยบุตรออกไปต่างประเทศที่ได้ฟังมาจากเพื่อนสนิทของปิยบุตรเอง พร้อมกับสงสัยค่ะว่าจะกลับมาในเดือนกันยายนจริงหรือไม่ โดยมีเนื้อหาบางช่วงว่า อันที่จริงเพื่อนปิยบุตรก็บอกผมแล้วว่าปิยบุตรออกไปตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมแบบเงียบๆ แล้วมีกำหนดการคร่าวๆว่าจะกลับมาช่วงเดือนกันยายนจริง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลจากเพื่อนปิยบุตรคนนี้เชื่อถือได้แค่ไหน ผมเลยตั้งข้อสังเกตเน้นตรงที่ตอนนี้ปิยบุตรไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วหรือไม่ และตั้งคำถามดังๆว่าปิยบุตรบินไปฝรั่งเศสหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ปิยบุตรก็ออกมายอมรับด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้ว ใช่ ปิยบุตรมีกำหนดการที่จะกลับเดือนกันยายนก็จริง แต่ถ้าหากเกิดม็อบและความรุนแรง ตลอดจนเกิดสถานการณ์บานปลาย ตามที่คนชั่วๆกลุ่มหนึ่งจงใจวางแผนให้เกิดขึ้น นักปฏิวัติใต้กระโปรงเด็กอย่างปิยบุตรจะกล้ากลับมาจริงๆหรือ สัญญาณชัดเจนค่ะ หลุดแผนเที่ยวบินธนาธรเจาะจงไปดูไบ เตรียมไปพบใครเป็นพิเศษหรือเปล่า สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของดร.สุพนัสอภิญญาหรือว่าดร.นิว ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ในหัวข้อเรื่องปิยบุตรบินไปฝรั่งเศสแล้ว ซึ่งอ้างมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนั่นก็คือเพื่อนของปิยบุตรเองค่ะ ต่อมาวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ทางด้านของปิยบุตรก็ได้ออกมายืนยันผ่าน Facebook ส่วนตัวเป็นครั้งแรก หลังจากที่เขาแอบย่องไปประเทศฝรั่งเศสแบบเงียบๆ โดยเขาอ้างว่ามาเยี่ยมภรรยา แต่แอบเหน็บแนมรัฐบาลเรื่องวัคซีนค่ะ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ทางด้านของดร.นิวก็ได้โพสต์ข้อความอีกครั้ง ถึงการเปิดประเด็นเรื่องที่ปิยบุตรออกไปต่างประเทศ ที่ได้ฟังมาจากเพื่อนสนิทของปิยบุตรเอง พร้อมสงสัยว่าจะกลับมาในเดือนกันยายนจริงหรือไม่ แต่ในเบื้องต้นคาดว่าจะไม่กลับมาอย่างแน่นอน ต่อมาค่ะวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ทางด้านของดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำหลักสูตรการวิเคราะห์ธุรกิจ และวิทยาการข้อมูลคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือว่านิด้าค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยต่ออีกด้วยว่า ไอ้ตีหรือที่เราก็รู้ว่าหมายถึงธนาธร เตรียมจะบินออกนอกประเทศตามปิยบุตรไป โดยมีรายละเอียดว่า เตรียมหนีคดีฝากลูกกับเมียไว้กับญาติเมียที่เชียงใหม่ ไอ้ตีคนหนึ่งไปเชียงใหม่บ่อยๆ เพราะได้เมียเป็นคนเชียงใหม่ ไอ้ตีคนนี้มันมีเป้าหมายในชีวิตสูงสุดอย่างเดียว คือล้มเจ้าให้ได้ ต้องการเปลี่ยนไปเป็นสาธารณรัฐ ไอ้ตีคนนี้ได้เมียสวยและฉลาด แต่ญาติทางเมียกลับเป็นคนรักเจ้ากันแทบทั้งหมด ไอ้ตีค่อนข้างเป็นแกะดำในสายตาครอบครัวและญาติทางเมีย ไอ้ตีมีคดีเป็นหางว่าว พี่น้องกระทั่งแม่ไอ้ตีก็มีคดีโกงที่ดิน บุกรุกป่าไม้ กันเยอะแยะเต็มไปหมด คดีที่ศาลหนึ่งตัดสินว่าผิดแล้ว กำลังจะไปตัดสินอีกศาลหนึ่งของไอ้ตีก็มีอยู่ ก็คงต้องรอดูกันต่อไป หลายเดือนก่อนพ่อตาไอ้ตีเสียชีวิต ไอ้ตีได้ใจญาติพี่น้องเมียมาก ฉวยโอกาสไปแบกโลงพ่อตาขึ้นบนบ่า เวียนรอบเมรุก่อนเผา ในระหว่างงานศพ ไอ้ตีคงคิดว่าฝากลูกเมียกับญาติทางเมียได้ เลยมีการสั่งเสียและฝากลูกเมียไว้ เพราะตัวเองอาจจะต้องหนีคดีไปสหรัฐอเมริกา เพราะมีสายสัมพันธ์อันดีกับสหรัฐอเมริกา และมีธุรกิจที่นู่นด้วย การขอเข้าไปอยู่อเมริกาทำได้ง่ายดาย ญาติพี่น้องทางเมียของไอ้ตีก็รับปากจะดูแลลูกเมียไอ้ตีให้เป็นอย่างดี เพราะนึกสงสารและนึกเอ็นดูที่ไอ้ตีทำตัวน่ารัก ตัวไอ้ตีเองมันคงจะรู้ตัวอะไรบางอย่าง มันถึงได้สั่งเสีย เตรียมหนีคดีอย่างนี้ รอดูต่อไป ไอ้ตีจะหนีคดีเมื่อไหร่ และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของดอกเตอร์อานนท์ก็ได้โพสต์เที่ยวบิน ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ไอ้ตีจะไปไหนจะไปทำอะไร ไปดูไบไปเจนีวาด้วย ขาไป อี เค สามแปดห้า วันที่ สิบแปด เดือน แปด สองพันยี่สิบเอ็ด บี เค เค ดูไบเจนีวา ออกจาก บี เค เค เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ขากลับ อี เค สามเจ็ดแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เก้า สองพันยี่สิบเอ็ด ดูไบภูเก็ต เวลาเที่ยงครึ่ง ซึ่งน่าเป็นที่สังเกตว่าเหตุใดทางด้านของธนาธรมีเที่ยวบินเจาะจงดูไบ ซึ่งก็รู้ดีกันว่าทักษิณได้หนีคดี และมีบ้านอาศัยอยู่ที่นั่น การเดินทางครั้งนี้เลยเป็นที่น่าสงสัยว่าธนาธรกำลังที่จะไปพบใครเป็นพิเศษหรือไม่ เข้าลึกชักศึกเข้าบ้านหรือไม่
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ